สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยวพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เนื้อที่ 118 ตารางวา ตั้งอยู่ถนนเลียบทางรถไฟ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้ากว้างประมาณ 19 เมตรติดทางสาธารณะคอนกรีตกว้างๆค่ะ ด้านยาวประมาณ 25 เมตร ที่ดินถมสูงกว่าระดับถนน เข้าจากถนนเส้นเลียบทางรถไฟประมาณ 25 เมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ รอบบริเวณบ้านมีกำแพงสูงล้อมรอบมีความเป็นส่วนตัวค่ะ มีโรงจอดรถขนาดจอดรถได้ประมาณ 3 คัน มีสระว่ายน้ำขนาดความกว้าง 4 เมตร และด้านยาว 8 เมตรและยังมีพื้นที่สนามหญ้ารอบบริเวณบ้านเลยค่ะ รอบบ้านยังมีพื้นที่อีกกว้างขวางเลยค่ะ เราสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงามเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยค่ะ นอกจากทางเข้าออกสะดวกสบายแล้วใกล้ถนนเลียบทางรถไฟเพียง 25 เมตร ทำเลที่ตั้งนี้ยังไม่แออัดค่ะ ใกล้กับตลาดน้ำ 4 ภาค และยังใกล้กับหาดจอมเทียนเดินทางเพียง 8 นาทีเท่านั้น ภายในที่ดิน 118 ตารางวา มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง 201 ตารางเมตร เข้ามาดูภายในบ้านจะมีห้องโถงโล่งกว้างจัดชุดโซฟาชุดใหญ่ พร้อม built-in ทีวีตกแต่งโทนสีขาวครีม โคมไฟคลาสสิกสวยงามสบายตาค่ะ ภายในบ้านยังมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตกแต่ง built-in เฟอร์นิเจอร์พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องโถงยังติดตั้งแอร์ให้ 1 เครื่อง ถัดจากห้องโถงมีห้องรับประทานอาหารแยกเป็นสัดส่วนเลยค่ะ มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารชุด 6 ที่นั่ง ติดกับห้องรับประทานอาหารเปิดประตูเข้าไปเป็นโซนห้องครัวพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวพร้อม built-in ไว้พร้อมใช้งานค่ะโซนพื้นที่ห้องครัวก็ยังมีประตูเปิดเชื่อมไปยังพื้นที่สนามด้านข้างบ้านด้วยค่ะ ห้องนอนทั้ง 3 ห้องของบ้านหลังนี้มีขนาดมาตรฐานค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ตกแต่งไว้ให้พร้อมเข้าพักอาศัย มีห้องนอนห้อง master ที่มีห้องน้ำภายในตัว ทั้งหมดนี้เจ้าของเสนอขายในราคา 6,990,000 บาท จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือทำเลที่ตั้งที่เข้าออกสะดวกสบายมากๆค่ะ ทำเลพื้นที่ชุมชนไม่แออัด ใกล้กับตลาดน้ำ 4 ภาค และไม่ไกลจากหาดจอมเทียนเดินทางเพียง 8 นาทีเท่านั้น รายล้อมด้วยสถานอำนวยความสะดวกสถานบริการและสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงมากมาย ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ